ชายผู้มั่งคั่งบังเอิญพบเด็กหญิงขอทานอยู่ข้างถนน แต่เมื่อเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นความจริงที่เขาเห็นกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กหญิงที่ถูกทอดทิ้งเธอคือใคร และทำไมพ่อตระกูลใหญ่ถึงกลับมาหาเธอในเวลานี้ ความลับที่ถูกปิดบังมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ได้พบกับลูกสาวที่กำลังขอทานอยู่บนถนน พ่อตระกูลมั่งคั่งกลับมาหาเพื่อทำอะไร เสียงฝีเท้ากระทบทางเท้าเย็นชื้นหลังฝนตก กลิ่นดินเปียกและควันรถคลุ้งในอากาศ แสงไฟถนนสลัวสะท้อนบนแอ่งน้ำเล็กๆ ชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูหยุดก้าวเดิน สายตาของเขาถูกตรึงไว้ที่ร่างเล็กๆข้างกำแพงเก่า เด็กหญิงผมยุ่งสวมเสื้อขาด และมือที่สั่นไหวถือถ้วยเหรียญ หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เสียงเหรียญกระทบกันเบาๆดังก้องในความเงียบ และเมื่อเด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาก็สบเข้ากับสายตาของเขา ริมฝีปากของชายผู้นั้นสั่น ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยหิน เขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยจนไม่อาจลืม ใบหน้าที่เขาเคยอุ้มในอ้อมกอดเมื่อหลายปีก่อน เด็กหญิงคือลูกสาวของเขาเอง เสียงรถบีบแตรดังแทรกเข้ามา แต่โลกทั้งใบของเขากลับเงียบสนิท กลิ่นเหงื่อจากผู้คนที่เดินผ่าน เสียงรองเท้ากระแทกพื้นถนน ทุกสิ่งเหมือนถูกกลืนหายไปในภาพตรงหน้า หัวใจบีบรัด ความจริงที่ไม่คาดคิดกำลังแทงทะลุเข้าไปในจิตใจ เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ มือของเขาสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ดวงตาของลูกสาวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่เชื่อใจ ราวกับว่าเธอไม่รู้จักเขาอีกต่อไป เขายื่นมือออกไป แต่เด็กหญิงกลับหดตัวหนี เสียงร้องแผ่วเบาเหมือนเสียงแตกหักของบางสิ่งที่ลึกในวิญญาณ ภาพตรงหน้าคือบาดแผลที่เจ็บยิ่งกว่ามีดกรีด คำถามที่ไร้คำตอบผุดขึ้นมาในหัว เขาหายไปนานเกินไปหรือไม่ หรือความมั่งคั่งทั้งหมดไม่อาจทดแทนสิ่งที่หายไป สายตาของผู้คนที่เดินผ่านจับจ้องมาที่ทั้งสอง บางคนกระซิบบางคนมองด้วยความสงสาร และบางคนเดินหนีราวกับไม่อยากรับรู้ความจริงอันโหดร้าย ชายคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างอดีตที่เขาทิ้งไว้ และความจริงอันเจ็บปวดที่ปรากฏตรงหน้า เขาสูดลมหายใจเข้าลึก อากาศเย็นเฉียบเหมือนก้อนหินกดทับอยู่ในอก สายตาของลูกสาวยังจ้องมองมาด้วยความหวาดกลัว แววตาที่เคยไร้เดียงสากลับเต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่อาจลบ เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เรียกชื่อที่เขาเคยพร่ำเรียกในค่ำคืนแห่งความคิดถึง แต่เด็กหญิงกลับส่ายหน้า ริมฝีปากเม้มแน่น ร่างกายสั่นเทาเหมือนจะหลุดออกเป็นชิ้นๆ เสียงฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมา กระทบกับหลังคาสังกะสีที่พังเก่าเหนือหัว เสียงนั้นดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว ทุกหยดฝนเหมือนคำพิพากษาที่ฟาดลงบนวิญญาณเขา เขามองไปรอบๆ กองขยะเกลื่อนถนน กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจากเศษอาหารเน่า และลูกสาวของเขากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางนั้น เหมือนดอกไม้เล็กๆที่ถูกเหยียบย่ำจนหมดความงดงาม เขาก้าวเข้าไปอีกครั้ง หยิบธนบัตรจากกระเป๋าเสื้อสูท ยื่นออกไปอย่างสิ้นหวัง แต่เด็กหญิงกลับผลักมือเขาออก น้ำตาไหลอาบแก้มขาวซีด เสียงสะอื้นนั้นบาดลึกลงไปในใจ ลึกกว่าคำพูดใดๆที่เคยได้ยิน เขารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากความเป็นพ่อ เหมือนมีใครบางคนกำลังกรีดเส้นใยระหว่างสายสัมพันธ์จนขาดสะบั้น ทันใดนั้น ชายแก่ร่างซูบผอมคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากเงามืด เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง มือหยาบกร้านวางลงบนบ่าของเด็กหญิง สายตาคมกริบจับจ้องเขาอย่างไม่เกรงกลัว อย่ามายุ่งกับลูกของฉัน เสียงทุ้มต่ำแต่หนักแน่น กรีดฝ่าความเงียบของถนนในยามค่ำ โลกทั้งใบหยุดหมุน คำพูดนั้นเหมือนคมดาบเฉือนกลางหัวใจ ลูกของเขากลายเป็นลูกของคนอื่นไปแล้วหรือ ดวงตาของเด็กหญิงหันไปมองชายแก่ เต็มไปด้วยความผูกพันและความไว้ใจ เป็นแววตาที่เขาโหยหามาตลอดหลายปี แต่กลับถูกยกให้ชายแปลกหน้าที่ไม่ใช่เขา ร่างกายเขาสั่น ความมั่นใจและศักดิ์ศรีที่สร้างมาทั้งชีวิต ถูกบดขยี้จนเหลือเพียงผงธุลี เสียงเครื่องยนต์จากถนนใหญ่ดังแทรก แต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับพร่าเลือน สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือภาพลูกสาวในอ้อมกอดของคนอื่น ความจริงที่โหดร้ายกว่าฝันร้าย ความมั่งคั่งทั้งหมดไม่อาจซื้อน้ำตาที่หลั่งออกมาในวินาทีนี้ได้ เขาเกื้อมมือไปอีกครั้ง แต่คราวนี้เด็กหญิงหลบไปอยู่ข้างหลังชายแก่ สายตาของเธอสั่นไหว เต็มไปด้วยการตัดขาดและความห่างเหินที่เจ็บเกินบรรยาย เสียงในหัวเขาดังก้อง นี่หรือคือผลของการหันหลังจากครอบครัว นี่หรือคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับ เขายืนนิ่งท่ามกลางสายฝนที่สาดลงมาแรงขึ้นเรื่อยๆ หยดน้ำไหลรวมกับน้ำตาที่เขาไม่อาจกลั้น และในเงามืดของค่ำคืนนี้ เขาเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังถูกพรากไปตลอดกาล เขายืนนิ่งอยู่กลางสายฝน สายน้ำเย็นเฉียบไหลรินลงบนใบหน้า แต่ความปวดร้าวในอกกลับร้อนแรงยิ่งกว่านรก ภาพลูกสาวที่เขาเคยอุ้มเล่นในสวน เสียงหัวเราะใสๆที่เคยก้องกังวานในบ้านหรู กลับเลือนหายไปเหลือเพียงเงาของเด็กหญิงขอทานตรงหน้า เขาไม่อาจเชื่อ แต่สายตาที่จ้องตอบกลับมาคือหลักฐานที่โหดร้าย ดวงตาคู่นั้นใช่ลูกสาวของเขาแน่นอน ชายแก่ข้างกายเด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้ ร่างผอมแห้งเต็มไปด้วยรอยแผลและกลิ่นอับชื้น เสียงของเขาต่ำลึกแต่แฝงความเย้ยหยัน คุณกลับมาทำไมตอนนี้ ตอนที่เธอไม่ต้องการคุณอีกแล้ว คำพูดนั้นเสียดแทง เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางอก เขาอ้าปากจะพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งห่อหุ้มรอบตัว เด็กหญิงเกาะชายเสื้อของชายแก่แน่น นิ้วเล็กๆสั่นไหวแต่แฝงด้วยความไว้ใจ เขามองภาพนั้นด้วยสายตาแตกสลาย ความมั่นใจและศักดิ์ศรีที่เคยถือครอง เหมือนเศษกระจกแตกละเอียดกระจายเต็มพื้น เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือ เธอคือลูกของฉันจริงๆใช่หรือไม่ ชายแก่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความสุข แต่เป็นเสียงที่เย็นชาและโหดร้าย ลูกของคุณ คุณทิ้งเธอไปคุณไม่มีสิทธิ์จะเรียกแบบนั้น สายฟ้าผ่าลงมาบนท้องฟ้ามืดมิด เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วตรอกแคบ เงาสองร่างที่ซ้อนทับกันยิ่งตอกย้ำความจริง เด็กหญิงค่อยๆหันกลับมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถาม ทำไมพ่อถึงไม่มาหาหนูเลย เสียงเล็กๆนั้นสั่นพร่าแต่ชัดเจนราวกับคมมีด แทงทะลุเข้ามาในใจโดยไม่มีเกราะป้องกัน เขาทรุดเข่าลงกับพื้นถนนที่เปียกชื้น น้ำฝนสาดกระเซ็นใส่สูทหรูราคาแพงจนหมดสภาพ เขายื่นมือออกไปอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ยื่นเงินแต่ยื่นด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ พ่อผิดเองพ่อจะไม่ปล่อยให้หนูต้องเจ็บอีก แต่ก่อนที่เด็กหญิงจะขยับ ชายแก่กลับก้าวขวางเอาไว้ สายตาแข็งกร้าวเหมือนกำแพงหิน คุณคิดว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำจะแก้สิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือ เด็กหญิงมองทั้งสองคน น้ำตาไหลพราก ใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยความสับสน หัวใจของเธอกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน และในจังหวะที่เธอกำลังจะตัดสินใจ เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นจากความมืดด้านหลัง เสียงของผู้หญิง แหบพร่าแต่เต็มไปด้วยพลังที่กดดัน หยุดตรงนั้นความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด ทั้งเขาทั้งชายแก่และเด็กหญิง หันขวับไปยังต้นเสียง และสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าคือหญิงลึกลับในชุดเก่าโทรม ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวกกว้าง สายตาคมกริบจับจ้องเขาเหมือนรู้ทุกความลับ เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น เด็กคนนี้อาจไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของคุณ ถนนมืดเงียบลงทันที แม้แต่เสียงฝนยังเหมือนหยุดตก หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด โลกทั้งใบเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ เขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา คำพูดของหญิงลึกลับนั้น คือรอยร้าวใหม่ที่กำลังทำลายทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อ ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง เสียงหัวใจเต้นทีรัวก้องอยู่ในหู สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่หญิงลึกลับในชุดโทรม เธอก้าวช้าๆออกมาจากเงามืด แสงไฟถนนกระทบใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หมวก เผยให้เห็นดวงตาคมที่เต็มไปด้วยความจริงอันหนักหน่วง ชายแก่ขมวดคิ้วแน่น มือที่วางบนบ่าของเด็กหญิงสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับรู้ว่าคำพูดของหญิงคนนี้จะทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีก หญิงลึกลับเอ่ยเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของคุณ แต่เธอคือหมากตัวหนึ่งในเกมที่ถูกวางไว้อย่างโหดร้าย เขาชะงัก ริมฝีปากแห้งผาก เสียงฝนที่ตกหนักเหมือนค้อนทุบลงบนสมอง เธอหมายความว่าอย่างไรเขาถามเสียงสั่น หญิงลึกลับก้มลงมองเด็กหญิง สายตาเต็มไปด้วยความเวทนา หลายปีก่อนลูกสาวแท้ๆของคุณถูกพรากไปตั้งแต่ยังเล็ก มีคนจงใจสลับตัวเธอกับเด็กอีกคน เพื่อทำลายคุณและทำลายครอบครัวของคุณ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เขาไม่อาจขยับ ไม่อาจแม้แต่หายใจอย่างปกติ ความคิดตีกันวุ่นวายในหัว ภาพลูกสาวที่เขาเคยกอดเล่นกลายเป็นภาพเลือนรางและสั่นคลอน ชายแก่ก้าวออกมา เสียงหอบหนักราวกับต้องการปกป้องบางสิ่ง หยุดพูดเถอะความจริงบางอย่างไม่ควรถูกเปิดเผย แต่หญิงลึกลับไม่หยุด เธอเงยหน้าขึ้นตรงๆ แววตาแข็งกร้าวจนแทงทะลุความมืด เธอไม่ใช่พ่อแท้ๆของเด็กคนนี้ คุณแค่ถูกเลือกให้เลี้ยงดูเธอ เพื่อซ่อนร่องรอยและเบี่ยงเบนความจริง เด็กหญิงชะงัก มือเล็กๆกำเสื้อของชายแก่แน่น น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้สาเหตุ ร่างกายเล็กสั่นเหมือนโลกทั้งใบพังทลายตรงหน้า เขายกมือขึ้นปิดปาก ร่างกายทรุดหนักจนแทบล้ม แล้วลูกสาวแท้ๆของฉันอยู่ที่ไหน คำถามนั้นหลุดออกมาพร้อมเสียงสะอื้น หญิงลึกลับเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงฝนกระหน่ำเหมือนกำลังเร่งเร้าให้เธอพูด แล้วเธอก็หันหน้ามองตรงไปที่เขา สายตาเต็มไปด้วยความจริงที่น่าสะพรึง เธอยังมีชีวิตอยู่ เสียงนั้นหนักแน่นและเย็นเยียบ แต่เธอไม่ได้อยู่ในที่ที่คุณคิด เธออยู่ในเงื้อมือของคนที่คุณไว้ใจที่สุด เขาสะดุ้งเหมือนถูกฟ้าผ่า ภาพเพื่อนสนิทหุ้นส่วนธุรกิจและคนใกล้ตัวแวบเข้ามาในหัว ร่างกายสั่นสะท้าน ลมหายใจขาดห้วง เด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ชายแก่กัดฟันแน่น และหญิงลึกลับก้าวเข้าใกล้ กระซิบเสียงเย็นราวกับคมมีด นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ละอองเย็นเฉียบเกาะทั่วร่างทุกคน แต่บรรยากาศกลับร้อนระอุด้วยความตึงเครียดที่บีบคั้น เขามองหญิงลึกลับด้วยสายตาสั่นไหว ริมฝีปากแห้งผากเกื้อนเอ่ยออกมาแทบไม่เป็นเสียง ใคร ใครกันที่พรากลูกสาวแท้จริงของฉันไป หญิงลึกลับหรี่ตาลง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้นที่สะสมมาเนิ่นนาน คนที่คุณไว้วางใจมากที่สุด คนที่ยืนอยู่ข้างคุณเสมอในวันที่คุณล้ม คนที่ยิ้มให้คุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จ หัวใจของเขากระตุก ความทรงจำมากมายไหลทะลักเข้ามาในหัว ภาพใบหน้าของหุ้นส่วนคนสนิท ชายผู้ร่วมสร้างอาณาจักรธุรกิจ ภาพเสียงหัวเราะร่วมโต๊ะอาหาร ภาพสายตาที่เคยบอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน แต่ทว่า หญิงลึกลับชี้นิ้วตรงลงไปในความมืดด้านหลังเขา เขาอยู่ที่นี่แล้ว เสียงฝีเท้าดังก้องชัดเจน ดังใกล้ขึ้นทีละก้าวทีละก้าว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยลงมาเหมือนม่านหนาทึบ ร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งก้าวออกมา เสื้อสูทดำแนบชิดกับร่างที่เปียกฝน ใบหน้าคมชัดที่เขาคุ้นเคยราวกับเงาของตนเอง หุ้นส่วนที่เขาไว้ใจที่สุด ยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดเผย เสียงของเขาเรียบเย็น แต่แฝงความสะใจที่บาดลึก หัวใจของพ่อเต้นแรงจนแทบหยุด เป็นคุณจริงหรือเขาพึมพำ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ คุณพรากลูกสาวของฉันไป หุ้นส่วนหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มที่เคยเป็นมิตรกลับกลายเป็นพิษร้าย ลูกสาวของคุณไม่ควรอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเงินและอำนาจ ฉันต้องการให้คุณเจ็บปวดเหมือนที่ฉันเคยเจ็บ และวิธีเดียวคือทำลายสิ่งที่คุณรักที่สุด คำสารภาพนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางหัวใจ เขารู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก โลกหมุนคว้างรอบตัว ภาพใบหน้าของลูกสาวจริงที่ยังไม่รู้ชะตากรรม ประสานเข้ากับภาพเด็กหญิงขอทานที่กำลังร้องไห้ข้างชายแก่ เด็กหญิงตะโกนเสียงแหบ ใครกันแน่ที่เป็นพ่อของหนู เสียงกรีดร้องนั้นสั่นสะเทือนหัวใจทุกคน ชายแก่กอดเธอแน่นขึ้น แต่สายตาเขาเองก็สั่นระริกไม่กล้าเอ่ยความจริง หญิงลึกลับหันไปมองชายในชุดดำ แววตาของเธอเต็มไปด้วยการเปิดโปง คุณเก็บลูกสาวแท้จริงไว้ที่ไหน พูดออกมา ชายคนนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะต่ำลึกเหมือนปีศาจกลางพายุ บางสิ่งไม่ควรถูกเปิดเผยง่ายๆ ยิ่งคุณอยากรู้มากเท่าไหร่ ความเจ็บปวดก็จะกัดกินหัวใจคุณมากเท่านั้น แสงฟ้าลาบวาบไปทั่วท้องฟ้ามืดครึ้ม ใบหน้าของเขาปรากฏชัดในความสว่างเพียงชั่วขณะ สายตาเปล่งประกายด้วยความลับที่โหดร้ายยิ่งกว่าความตาย และในจังหวะที่เสียงฟ้าผ่าดังก้อง เขาเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทุกคนตัวชาไปทั้งร่าง ลูกสาวแท้จริงของคุณอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด เสียงหัวใจของเขาดังก้องเหมือนกลองศึก สายตาจับจ้องไปที่ชายชุดดำซึ่งยืนยิ้มเย็น ทุกถ้อยคำที่เพิ่งได้ยินยังคงก้องกังวานในหู ลูกสาวแท้จริงของคุณอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด เขาหายใจติดขัด มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ โลกทั้งใบหมุนคว้างเหมือนถูกบีบคั้น เด็กหญิงที่เขาคิดว่าเป็นลูกสาวยังสะอื้นไห้ เกาะแขนชายแก่แน่นด้วยความหวาดกลัว หญิงลึกลับก้าวออกมาหนึ่งก้าว เสียงของเธอสั่นแต่เด็ดขาด พูดความจริงออกมาเสียที คุณจะเล่นเกมนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ชายชุดดำหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มเย้ยหยันแผ่ขยายบนใบหน้า ความจริงมันไม่ง่ายที่จะยอมรับ เพราะบางทีคนที่คุณมองข้ามมาตลอด อาจเป็นสิ่งที่คุณตามหามาชั่วชีวิต เขาขมวดคิ้ว คำพูดนั้นเหมือนบาดแผลใหม่ที่กรีดซ้ำลงบนใจ สายฝนยังตกหนัก แต่ในหูเขากลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นแรง ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ ชี้นิ้วไปที่เด็กหญิงขอทาน เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกสาวของคุณโดยสายเลือด แต่เธอคือกุญแจที่เชื่อมไปหาลูกสาวแท้จริง เด็กหญิงชะงัก ดวงตากลมโตเบิกกว้าง เสียงสะอื้นหยุดชะงักกลางอากาศ เธอหันมองชายแก่ด้วยสายตาสับสน พ่อนี่หมายความว่าอย่างไร ชายแก่กัดฟันแน่น น้ำตาเอ่อขึ้นที่หางตา เขาสั่นศีรษะช้าๆ แต่ความเงียบของเขากลับเป็นคำตอบที่น่ากลัวที่สุด หญิงลึกลับยกมือขึ้น ชี้ไปที่ชายชุดดำ คุณคือคนที่บงการทุกอย่าง คุณสลับตัวเด็ก คุณวางแผนให้เธอถูกเลี้ยงดูในเงามืด เพื่อปกปิดร่องรอยของลูกสาวแท้จริง ชายชุดดำยิ้ม ใช่ฉันต้องการให้เขาทรมาน ต้องการให้คนที่เคยยืนอยู่บนยอดเขาล้มลงมากองกับดิน และอะไรจะเจ็บปวดยิ่งกว่าการพรากลูกจากพ่อ เขาทรุดลงกับพื้น ความจริงที่ค่อยๆเปิดเผยออกมา เหมือนคมดาบนับพันที่กรีดลึกในหัวใจ แล้วลูกสาวแท้จริงของฉัน เธออยู่ที่ไหน ชายชุดดำเงียบไปชั่วครู่ รอยยิ้มของเขาช่างน่ากลัว สายตาเยือกเย็นจ้องตรงเข้ามา ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ เธออยู่ใกล้กว่าที่คุณเห็น ใกล้เสียจนคุณไม่เคยนึกสงสัยเลย หญิงลึกลับเบิกตากว้าง เด็กหญิงเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ชายแก่หลับตาเหมือนกำลังเก็บงำความจริงที่หนักหน่วง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่คุ้นเคยเกินกว่าจะปฏิเสธ เสียงของเด็กหญิงขอทานเอง หนูคือใครกันแน่ เธอถามเสียงสั่น สายตาสั่นระริกมองตรงไปยังเขา ราวกับรอให้ความจริงสุดท้ายถูกเปิดเผย เขาอ้าปากจะตอบ แต่ชายชุดดำชิงพูดแทรก ใช่แล้ว เธอคือเลือดเนื้อเชื้อไขแท้จริงของคุณ ลูกสาวที่คุณตามหามาตลอด ถูกทำให้กลายเป็นขอทานไร้ค่า เพื่อให้คุณไม่มีวันมองเห็นเธอ ฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง แสงสว่างชั่ววูบเผยให้เห็นน้ำตาไหลพรากบนใบหน้าของเด็กหญิง และเสียงสะอื้นของเธอ ก็ดังก้องราวกับคำสาปที่กรีดลึกเข้าไปในวิญญาณของเขา เขาชะงักงันเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงด้วยโซ่เหล็ก ดวงตาต้องมองลูกสาวที่กำลังร้องไห้ ความจริงที่ได้ยินเพิ่งกระแทกเข้ามาเหมือนคลื่นมหาสมุทรซัดถาโถม เด็กหญิงขอทานตรงหน้าคือเลือดเนื้อเชื้อไขแท้จริง คือลูกสาวที่เขาเคยตามหามาตลอดหลายปี เสียงสะอื้นของเธอก้องสะท้อนอยู่ในหู มือเล็กๆสั่นไหวเกาะชายเสื้อเก่าขาดของตนเอง แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เหมือนดาบคมกริบแทงทะลุหัวใจเขา ทำไมพ่อถึงไม่เคยมาหาหนูเลย เขาแทบหายใจไม่ออก ริมฝีปากสั่นไหวอย่างสิ้นหวัง พ่อไม่เคยเลิกรักหนูเลย พ่อถูกพรากทุกอย่างไปถูกปิดบังทุกความจริง แต่ตอนนี้พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว เด็กหญิงน้ำตานอง แต่ยังคงมองด้วยสายตาหวาดกลัวและสับสน ราวกับไม่อาจเชื่อว่าคนตรงหน้าคือพ่อแท้จริง ชายชุดดำหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นชาแผ่วต่ำเหมือนปีศาจซ่อนอยู่ในเงามืด สายไปแล้วเธอไม่ได้เป็นลูกสาวของคุณเพียงอย่างเดียว เธอคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ของคุณ ทุกหยดน้ำตาที่เธอหลั่งออกมาคือชัยชนะของฉัน เขากัดฟันแน่น ลุกขึ้นยืนท่ามกลางสายฝนที่สาดซัด ร่างกายเปียกโชกแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันอาจสูญเสียทุกอย่าง แต่ฉันจะไม่ยอมสูญเสียลูกสาวของฉันอีกครั้ง สายตาของทั้งสองปะทะกัน เป็นการเผชิญหน้าที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้ รอบตัวเต็มไปด้วยเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจที่เต้นแรง หญิงลึกลับก้าวออกมา ใบหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ตอนนี้คือเวลาที่คุณต้องเลือกว่า คุณจะปล่อยให้เธอถูกพรากไปอีกครั้ง หรือคุณจะสู้จนถึงที่สุด เด็กหญิงสะอื้นเบาๆ มองเขาด้วยสายตาที่เริ่มสั่นไหวด้วยความหวัง มือเล็กๆค่อยๆยื่นออกมา สั่นเทาเหมือนกำลังทดสอบว่าเขาจะคว้าไว้ได้หรือไม่ เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ชายชุดดำก็ขวางทางทันที แววตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง คุณไม่มีสิทธิ์ เธอคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณทรมานไปจนวันตาย ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าดังก้องสนั่น แสงวาบส่องให้เห็นเงาของทั้งสามที่ทาบบนกำแพงเปียกฝน พ่อลูกสาวและศัตรูผู้โหดร้าย ทุกสิ่งกำลังถึงจุดแตกหัก เขาก้าวเข้าไปใกล้ชายชุดดำ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังก้องไปตามตรอกแคบ หากต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีกับลูกสาว ฉันจะเลือกเธอเสมอ ชายชุดดำหัวเราะลั่น เสียงสะท้อนกลับเหมือนคลื่นมรณะ งั้นเรามาเดิมพันกันเถอะ เดิมพันด้วยชีวิตของเธอ เด็กหญิงกรีดร้อง พ่อช่วยหนูด้วย เสียงร้องนั้นคือประกายไฟสุดท้ายที่จุดระเบิดในหัวใจเขา ความกลัวหายไปเหลือเพียงความโกรธและความรักอันรุนแรง เขาพุ่งเข้าไปเผชิญหน้ากับศัตรู ท่ามกลางสายฝนและเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้อง เสียงฝนยังคงโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง เสียงก้องสะท้อนของการเผชิญหน้าระหว่างสองชายค่อยๆเบาลง ตรอกแคบที่เคยเต็มไปด้วยความกดดันบัดนี้มีเพียงความเงียบหนักอึ้ง ชายชุดดำยืนหอบหายใจ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและความพ่ายแพ้ รอยยิ้มที่เคยเย้ยหยันค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงแววตาอันว่างเปล่าและสิ้นหวัง เขายืนโอบลูกสาวไว้แน่น แม้ร่างกายอ่อนล้าเต็มที แต่ความอบอุ่นในอ้อมแขนกลับเติมเต็มหัวใจที่แตกสลายมานาน เด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ครั้งนี้เป็นเสียงสะอื้นที่มีความหวัง หญิงลึกลับมองภาพนั้นด้วยแววตาอ่อนโยน เธอพยักหน้าเบาๆเหมือนส่งสัญญาณว่า เส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืดมนได้สิ้นสุดลงแล้ว ชายแก่ที่เลี้ยงดูเด็กหญิงมาตลอด ก้าวเข้ามาช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความรักที่เขามีต่อเด็ก ฉันรู้ว่าวันหนึ่งความจริงต้องถูกเปิดเผย แต่ขอให้รู้ไว้ฉันรักเธอเหมือนลูกแท้ๆของฉัน เด็กหญิงหันไปมองชายแก่ น้ำตาไหลพรากอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความกตัญญู เธอยกมือเล็กๆกอดชายแก่แน่น ก่อนจะหันกลับมากอดพ่อแท้จริงของตน สองอ้อมกอดซ้อนทับ ความรักแท้จริงไม่ถูกแบ่งแยก แต่กลับหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า สายฝนที่เคยหนาวเหน็บกลับกลายเป็นสายน้ำที่ชำระล้างบาดแผลในใจ เสียงฟ้าร้องที่เคยสะท้อนความหวาดกลัว กลับกลายเป็นเสียงประกาศแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขากระซิบกับลูกสาวในอ้อมอกพ่อกลับมาแล้ว และต่อจากนี้ พ่อจะไม่มีวันปล่อยมือจากหนูอีก เด็กหญิงซบใบหน้าลงบนไหล่พ่อ เสียงสะอื้นเบาบางลง ดวงตาเล็กๆค่อยๆปิดลงด้วยความอุ่นใจ ตรอกมืดที่เคยเป็นสถานที่แห่งความสิ้นหวัง กลับถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างเล็กๆที่กำลังผลิบาน เรื่องราวแห่งความสูญเสียและความเจ็บปวด ปิดฉากลงด้วยคำสัญญาของพ่อ และหัวใจที่กลับมาพบกันอีกครั้ง จบ